สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเมื่อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่ดอนกำบ้านดุงครับ เมื่อนี้เจจินดาเพิ่นก็มา ขอย่ำขอพุ่มครับให้ย่ำตัวเลขให้ครับ ตอนนี้เพิ่นก็สิพาเขาไป กราบคารวะ ศาลปู่ดำครับ เอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับ สิพาไปฟังและไปเบิ่งนำกันว่า ไปที่ศาลปู่ดำนี่สิมีหยังเกิดขึ้นครับ สิมีแนวทางตัวใดครับ ตามส พาโชคมาครับ พี่น้องครับ
ค่ะ
ตัวใดก่อน
5650263ค่ะ
5650263
ค่ะ
ค่ะ
แกเขียนขอโชคลาภนะคะ ขอโชคลาภ357ค่ะ ขอโชคลาภ
ค่ะ357เนาะค่ะ
ค่ะข้างล่างค่ะ
ครับอยู่ข้างล่าง
357ค่ะ
357ครับ แล้วก็ อายุปัจจุบันว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นว่า ขอเลขครับ ก็มี63 64 65 66แล้วก็มี357ครับ357
อันเพิ่นมาและเด้
เดี๋ยว
รถ
อยากหลบรถ น้ำหาขวดนะ ที่สอง ทีนี้ก็สิก็ได้ไปตั้งไว้คุณ
แม่นจ้าตามไปเลย
ตั้งไว้ไปคุณนะ เขาไปตั้งไปได้ไปคุณละสองตั้ง
พอเก้าได้หน่วยหนึ่งนะ
เอารถรับกันเด้อพี่น้อง
ใส่สุดนี้ ตามมาเลย
อย่าปากอย่าปาก
ลบสักกันเด้อพี่น้องลบ
เดี๋ยวถูกไม่อยู่ ใจเย็น
มื้อนั้นเจ๊จินดาเลาฟันคล่องคล่อง อันขนมเอกนี่บ่คล่องปานใด
เริ่มแล้ว
ไปแล้วเพิ่นมักจังซี่ตัวเพิ่นบ่มักงามตัวเพิ่นว่า
เป็นยังไง
มันบ่แซ่บ
เออเพิ่นว่ามันบ่แซ่บมันอันนั้นโพดปะนะเออนั่นพูด
เป็น พอดีทาเจ้าอยู่
เอ้า
นั่ง
เอาทูมาให้เพิ่น
เก้าบ่
16
สี่16บ่โทษเด้อพี่น้อง1 2 3 4 5เอา
ครบบ่
นี่
ใส่10ได้อีก 6เจ้าบ่
นั่ง อย่ามานั่งตักยายเด้อดากพอ
เอาบัดนี้เอาหก
งง
น้ำไปก็สิถอยออกบัดนี้ พี่น้องลุยบัดนี้
รอดฟ้อง
มีดเพิ่นได้ให้เฮียเด้อ ยกขึ้นคือได้บัดนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาเทวานังพระภูมิเทวานังขมามิหังนะโมพุทธายะบัดนี้เป็นสักแม่เจ้าค่ะ ท่านบอกว่า อันนี้ไม่สื่อเด้อผมจะไม่สื่อ ท่านให้ตัวนี้มาก็ตาม ให้ตัวนี้
บ่ซื้อตัวเพิ่นให้มาแล้ว เขียนเอาปากกาเอากระดาษให้แล้วเขียนนะ
เอากระดาษ
กระดาษให้แล้วเขียน
เรียกปากกา
ปากกาเจ้าค่ะเจ้าค่ะ บ่ซื้อแต่ว่าเพิ่นให้มาแล้ว
839
ตีให้แน่เด้อบัดนี้เกต
แม่น
ตึบ
แม่น
523
839
เด็กน้อยว่าไขปัญหาให้แน่จ้าไขปัญหาให้แน่
ถ้าได้แล้ว
ได้แล้วบ่ค่ะ
ถ้าได้แล้วเอาผลไม้รากไม้แค่นั้น
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สาธุ
เจ้าค่ะ
กันได้แล้วครับเป็นผลไม้นะครับนะผลไม้
เป็นตัวใดครับพี่น้อง FC พี่น้อง FC เห็นเป็นตัวใดเนาะครับ 39
839แม่นบ่เจ๊839บ่
มันก็จะอยู่ในนี่แหละของเฮานั่นน่ะ
839
839
839ถ้าได้มาเร็วเอาผลหมากรากไม้มาเด้อ
839เด้อครับพี่น้อง FC ครับ
รับปาก
นะครับเด้อ ผลไม้เก้าอย่างนะครับ
เพื่อนไม่ลงแต่ว่าเพื่อนบอกมาแค่นี้เพื่อนกระซิบมา
เจจินดาขอปากกามาเขียนแปลให้หนูเป็นตัวไหนนะคะ
839
839นะคะ
โอ้ใช่ เอามาอย่างนี้ถึงรู้ว่าเป็น 839
ชัดว่าพี่น้อง
9เนาะค่ะ
ชัดเจนชัดเลยพี่น้องเอ้ยผู้มีตา
มันเป็นปูอย่างค่ะ
ไอ้คิวไอ้คิวไอ้คิวเห็น
ปู่ดำครับ อันนี้เป็นสารปู่ดำเนาะครับ
แม่นค่ะ เพิ่นขอผลไม้เก้าอย่าง
เพิ่นเสวย
มาพี่น้ำยายเป็นผู้ได้
สันผลไม้โบราณก็เป็นปลา
<laughs>
839ท่อนี่เม็ดเดียว
เป็นตามวิจารณญาณเด้อให้ใช้วิจารณญาณ ใช่ก็มาบนบานศาลกล่าวก็มาแก้ได้แล้วก็มาแก้เพิ่มสัจจะคือสัจจะ ไม่ใช่นี่หนึ่ง
อ๋อ ครับ
เป็นชายหนึ่งอันนี้ใช้วิจารณญาณนะคะ
ครับ
อันนี้ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง เพื่อนนี่แหละเพื่อนก็ยังนั่ง
839
เมื่อกี้ ที่แม่ถามหนูเป็นไร เพื่อนมาซูนอะไร
นะครับเพิ่นมาซูนนะครับ
ตอนยางว่าแม่นบ่
ค่ะ
ไปทางไหนก็ได้แต่ตกเก่า อีพ่อก็จะเป็นมีหูตาติบ จ้าตุลาโตกับจ้า
839ครับพี่น้อง FC ครับ839เด้อครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวเลขอีกทีหนึ่งครับ
ก็มีเสียงแว่วเข้ามา
เดี๋ยวค่อยดูตัวเลขอีกทีนะครับคุณชวนพิษคุณพิมพาครับขอบคุณครับที่เข้ามานะครับ
แต่ว่ามาถึงนี่ก็เพื่อนก็น่าจะมาสูแล้วมาบอกกล่าวตอนแรกเพื่อนจะลงแต่หนูไม่ให้ลง ค่ะ เจ้าค่ะ
คือเคียงแต่เนาะ
จะมันคือขี้งค่ะ
มันได้หลายแล้วเด้มันได้
ได้หลายแล้วนี่
เฮ้รวย เอาไป
เดี๋ยวเราจังเบิ่งนำกันเด้อครับตัวเลขครับ
สมุดไปเอาไปเขาจะ ใจเย็นๆ
เดี๋ยวกำลังสิจด
เดี๋ยวให้คอยกอบไล่มืออันปูก่อนเด้อ
839นะครับอยู่ที่ ปู่ดำนะครับ
839นะครับ
ซึ่งเมื่อกี้ผ่านมาเลขถูก579นะครับมาอยู่นี่ได้839
839
เก้ายังยืนนะครับยืนอยู่
39
น่าจะเป็นตำเล่านะครับ579นะครับ
เดี๋ยวกอบไล่มือปูกันเด้อ
ไปทุกที่ก็มีแต่93และ39แม่น
จ้านี่ล่ะ 39 บ่ได้ลงทุนหลาย นี่แหละค่อยบ่ได้หลายตัว
คือเก่า
เอาเดี๋ยวถ่ายคลิปเราจังเบิ่งอีกเด้อครับพี่น้องครับ
เป็นจังสี่บ่คน
แสดงว่าคนไทยตัวนี้เนาะค่ะ
เพิ่นเขียนให้อยู่นะ839เด้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
เขียนไปเขียนตัดสู้กัน
จังไรล่ะ
มันสิเป็น839ให้บ่ล่ะ ไม่รับ
นะ
แม่มันคิดจังเลข3คือหันหลังให้หมู่นะคือเป็น6 6 3 9ไปจังซั่นแล้วผมว่า
เลขก็
ไปอีกบ่ได้ยันบ่ได้วะติ
อันนี้กอบออกมาค่ะกอบออกมา มันอันหลายคนมันสิญาติกัน ก็ลักษณะนี้แหละเนาะ
อ๋ออยู่พุ่มปู่ดำบ่เจ๊จินดา
พุ่มปู่ดำดอนกำ
กันกับแม่
พุ่มปู่ดำดอนกำนะครับอยู่ดอนกำได้579พุ่มปู่ดำนี่ได้
เอามาพี่เนี่ย เอออ่ะเบิ่งก่อน
8
เดี๋ยวมาว่า
39นะครับ
579 839มันบ่ครับ
กับของก๊อป
เทียบระหว่างของแท้กับของก๊อป เล่าแล้วของ
839 579เด้อครับพี่น้อง FC ครับจดไว้แคปไว้ครับ
มันบ่จะเทียนบ่ของปลอม
แต่ว่าพูดถึงตัวเลขที่มัน
นี่แหละครับท่านผู้ชมกาถ่ายคลิปก็คือตัวเลขแนวทางจากศาลปู่ดำที่ดอนกำครับให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็ให้ไว้พอเป็นแนวทางเท่านั้นครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามารับชมรับฟังครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับให้รวยๆเฮงๆครับ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ